ดีค่ะเพื่อนๆนะคะ วันนี้พบกันนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ครูชุติมาพร ชาแนล เพื่อเป็นกำลังแรงใจด้วยนะคะเพื่อนๆนะคะ วันนี้ให้มารู้จักกับต้นยอนะคะ เมื่อก่อนนะคะ ต้นยอต้นนี้เป็นต้นที่สูงใหญ่มากเลยนะคะ จากนั้นนะคะมันสูงใหญ่มากเราก็ทำการตัดทิ้งนะคะเพื่อนๆนะคะ เราตัดทิ้งนะคะ แล้วก็คิดว่าเหลือแต่ตอมันคงจะไม่เกิดใหม่แล้วนะคะ จากนั้นนะคะพอประมาณสัก3 เดือนนะคะ มันเกิดใหม่ค่ะเพื่อนๆนะคะ กลายเป็นต้นที่สวยงามนะคะ ต้นเล็กๆนะคะ นี่นะคะ ต้นยอนะคะ มีสรรพคุณมากมายเลยนะคะเพื่อนๆนะคะ เอาไปทำเป็นผักก็ได้นะคะ เอาไปทำห่อหมกนะคะ ห่อหมกใบยอก็ได้นะคะเพื่อนๆนะคะ แล้วก็นำมาปลูกนะคะ ถ้านำมาปลูกก็เป็นต้นไม้มงคลชนิดหนึ่งนะคะเพื่อนๆนะคะ ต้นไม้มงคลอันนี้ก็หมายถึงว่าต้นยอหรือลูกยอทำให้คนเคารพนับหน้าถือตานะคะ มีอำนาจบารมีนะคะ มีคนยกย่องนะคะ มีคนยกย่องสรรเสริญนะคะ เป็นผู้นำที่ดีนะคะ ปลูกเอาไว้ประดับบารมีบ้านนะคะ ยกยอปอปั้นนะคะ สวยงามนะคะ นี่แหละค่ะ มีโชคมีลาภนะคะ ต้นของเขานะคะสรรพคุณมากมายเลยนะคะเพื่อนๆนะคะ ให้มารู้จักกับต้นยอนะคะ จากนั้นนะคะ อันนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นดอกของเขานะคะ จากดอกของเขานะคะเราก็จะกลายเป็นลูกยอนะคะ ลูกยอถ้าเป็นลูกยอแล้วนะคะเพื่อนๆนะคะ เราก็เอามาตำก็ได้นะคะ มารับประทานนะ ที่เขาเรียกว่าส้มตำลูกยอก็ได้นะคะ เพื่อนๆนะคะ เอามาตำรสเผ็ดๆนะคะ บางท่านชอบนะคะ พอสุกแล้วนะคะ พอสุกแล้วก็จะเอามาตำนะคะ เพื่อนๆนะคะ จะเอามาตำมารับประทานนะคะ เผ็ดๆอร่อยอร่อยแซ่บๆเลยนะคะ เพื่อนๆนะคะ ที่เขาเรียกกันว่าตำลูกยอนะคะ เพื่อนๆนะคะ จากนั้นนะคะแล้วก็นำใบของเขาเนี่ยค่ะ ไปทำเป็นห่อหมกใบยอนะคะ ใส่กับห่อหมกปลาช่อนห่อหมกปลานิลก็ได้นะคะ เพื่อนๆนะคะ เอาไปปรุงเป็นอาหารก็ได้นะคะ เอาเป็นผักรับประทานก็ได้นะคะ เพื่อนๆนะคะ เกี่ยวกับใบยอนะคะสรรพคุณมากมายเลยนะคะของใบยอนะคะ ยอดงามๆสวยๆนะคะ เพื่อนๆนะคะ ให้มารู้จักกับนะคะ ต้นยอนะคะ หรือ ลูกยอนะคะนำไปทำส้มตำก็ได้นะคะ บางคนชอบรับประทานนะคะ ส้มตำรสแซ่บๆอร่อยๆนะคะ บางท่านก็เก็บใบตรงนี้แหละค่ะนะคะ เก็บใบนะคะ เอาไปทำห่อหมกนะคะเพื่อนๆนะคะ รสชาติจะอร่อยนะคะ เอาไปลวกจิ้มกับน้ำพริกก็ได้นะคะ สรรพคุณคุณค่าทางอาหารมากมายเลยนะคะ เพื่อนๆนะคะ นำไปนิยมปลูกเป็นต้นไม้มงคลนะคะ ไปประดับบ้านนะคะ เพื่อแผ่อำนาจนะคะ มีอำนาจบารมีนะคะ เกี่ยวกับใบยอหรือต้นยอนะคะ มีไว้ประดับบารมีบ้านนะคะ เพื่อนๆนะคะ บ้านไหนมีปลูกไว้นะคะ เป็นต้นไม้มงคลชนิดหนึ่งเลยนะคะ เพื่อนๆนะคะ สวยงามนะคะ ต้นยอนะคะ เพื่อนๆนี่นะคะ ให้มารู้จักกับต้นยอนะคะสรรพคุณของเขามีมากมายเลยนะคะนำไปนะคะ เป็นปรุงอาหารก็ได้นะคะ เป็นผักต้มลวกกับน้ำจิ้มน้ำพริก อร่อยอร่อยนะคะเพื่อนๆนะคะ นี่นะคะ ต้นยอนะคะ มีคุณค่ามากมายเลยนะคะเนี่ยนะคะ วันนี้ให้มารู้จักกับต้นยอต้นสวยๆใบอ่อนๆนะคะเพื่อนๆนะคะ นี่นะคะ สวยงามไหมคะกำลังออกดอกนะคะ นี่นะคะเพื่อนๆออกดอกนะคะ หลังจากนั้นเดี๋ยวก็จะออกเป็นลูกยอนะคะ เพื่อนๆนะคะ นี่นะคะ ต้นของเขาพันธุ์ของเขานะคะ จากต้นใหญ่นะคะ เราก็เอามาตัดกิ่งนะคะ ตอนนี้ก็สวยงามนะคะ ออกเป็นต้นเล็กๆนะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆนะคะลำต้นของเขานะคะ อันนี้คือลำต้นของเขาเมื่อก่อนนะคะ ต้นใหญ่นะคะ นี่นะคะ ต้นเท่านี้เองนะคะเพื่อนๆนะคะ นี่นะคะ ใบ อ่อนนะคะเพื่อนๆนี่นะคะ ใบอ่อนสวยงามนะคะเพื่อนๆนะคะ นี่นะคะ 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 ออกดอกใช่ไหมคะ เดี๋ยวอีกหน่อยก็จะกลายเป็นลูกนะคะเอาก็เอาไปนี่นะคะ เป็นลูกเอาไปตำได้นะคะเพื่อนๆนะคะ เอาไปทานนะคะเขาเรียกว่าส้มตำลูกยอนะคะ อร่อยอร่อยรสแซ่บๆนะคะเพื่อนๆนะคะ ใบก็นำไปทำเป็นอาหารห่อหมกปลาช่อนนะคะห่อหมกปลานิลนะคะ ใส่ผักอะไรใส่ผักใบยอนะคะ นี่นะคะเพื่อนๆนะคะ ให้มารู้จักกับใบยอนะคะ เกี่ยวกับทางด้านนะคะสรรพคุณมากมายมหาศาลเลยนะคะ เพื่อนๆนะคะ เกี่ยวกับต้นยอหรือใบยอ และก็มีลูกยออีกนะคะเพื่อนๆนะคะ เป็นต้นไม้มงคลชนิดหนึ่งนะคะ เพื่อนๆนะคะ นิยมปลูกกันนะคะเพื่อนๆนะคะ นี่นะคะ มาดูกันเลยนะคะ รสนะคะ ใบอ่อนๆนะคะ ใบอ่อนๆเพื่อนๆนะคะ นี่นะคะ ใบนะคะ ใบของเขานะคะ อ่อนนะคะ เกี่ยวกับ ต้นยอนะคะ นี่ลำต้นของเขานะคะ นี่นะคะ ต้นพันธุ์ไม่สูงนะคะ นี่นะคะ หรือเรียกว่าใบยอ ต้นยอนะคะ ยกยอปอป้านนะคะ เป็นเกี่ยวกับว่านี่นะคะ นี่นะคะ ปลูกไว้ประดับบารมีนะคะ มีอำนาจนะคะ มีอำนาจเกี่ยวกับ ลูกยอไปทางไหนมีแต่คนแบบว่านี่นะคะ สวยงามอารามเลยนะคะ เพื่อนๆนะคะ เกี่ยวกับต้นยอหรือลูกยอนะคะ ไปทางไหนมีอำนาจบารมีนะคะ นี่นะคะ สวยงามนะคะ มีเมตตานะคะณเมตตาเลยนะคะ เป็นความเชื่อของบุคคลนะคะ แต่ก็เรื่องจริงนะคะ และมีวิจารณญาณในการรับชมนะคะเพื่อนๆนะคะ เกี่ยวกับลูกยอต้นยอนะคะสรรพคุณมากมายเสริมเสน่ห์บารมีโชคลาภร่ำรวยเงินทองด้วยนะคะ ชื่อก็เพราะอยู่แล้วคำว่ายอยกยอนะคะ หรือว่าต้นยอของเรานะคะเพื่อนๆนะคะ สวยงามนี่นะคะ นี่นะคะเพื่อนๆนะคะ มารู้จักกันไว้นะคะ ต้นยอนะคะ นี่นะคะของไทยนะคะ นี่นะคะ ปลูกง่ายนะคะเพื่อนๆปลูกง่ายมากเลยนะคะ นี่ค่ะนำมาปลูกค่ะ นี่นะคะนี่นะคะ สวยงามเลยนะคะ เกี่ยวกับลูกยอนะคะ หรือต้นยอของเรานะคะเพื่อนๆนะคะ นี่นะคะ สวยงามนะคะ ลูกยอต้นยอนะคะ ดอกของเขาตัวนี้กำลังจะออกดอกค่ะเพื่อนๆนะคะ นี่นะคะ กำลังจะออกดอกนะคะ จากออกดอกแล้วก็มาเป็นลูกนะคะเพื่อนๆนะคะ นี่นะคะเนี่ยดอกของเขานะคะ เพื่อนๆดูไว้นะคะ อันนี้ดอกนะคะ ดอกของเขานะคะ สวยงามนะคะ ดอกสีขาวเลยนะคะ เพื่อนๆนะคะ นี่นะคะ นะคะ ดอกไม้ของลูกยอนะคะ เพื่อนๆนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ ต้นยอ ลูกยอนะคะ ต้นไม้มงคลชนิดหนึ่งเลยนะคะเพื่อนๆนะคะ มีไว้ประดับบารมี มีไว้ประดับบ้านนะคะ เพื่อความมั่งคั่งร่ำรวยนะคะ ยกยอปอปั้นมีอำนาจวาสนานะคะเพื่อนๆนะคะ เกี่ยวกับลูกยอ ต้นยอนะคะ นี่นะคะลำต้นของเขานะคะ ตอนนี้นะคะ สวยงามนะคะ เวลาออกดอกก็สีขาวนะคะ เพื่อนๆนี่ค่ะ ออกดอกมานะคะ ก็เป็นสีขาวนี่นะคะ เป็นสีขาวเลยนะคะ เพื่อนๆนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ สีขาวเลยนะคะ เพื่อนๆนะคะ นี่นะคะ ดอกนะคะ ของต้นยอหรือลูกยอนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังแรงใจนั่นนะคะ เพื่อนๆ สวัสดีค่ะ